Mazda CX-8 นะครับ ติดชุดลากเรือลากเจ็ตสกีลากบิ๊กไบค์นะครับ ตัวนี้ตรงรุ่นหมดไม่มีการเจาะตัวรถนะครับ หัวบอลนะครับ เป็นหัวบอลมาตรฐานขนาด 50 มิลลากเรือได้เจ็ตสกีได้บิ๊กไบค์ได้นะครับ ตัว ball mount ตัวนี้สามารถถอดเข้าถอดออกได้เวลาไม่ใช้งานจะไม่ยื่นออกนอกตัวรถจะเหลือแค่บริเวณตรงนี้นะครับ ชุดปลั๊กไฟเป็นปลั๊กไฟ 7 พินติดตามสัญญาณไฟรถเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาไฟเบรกไฟดีไฟความหมายติดหมดนะครับ ชุดยึดคัสซีนะครับ ซ่อนอยู่ใต้ตัว รถทั้งหมดนะครับ โอเค เรียบร้อยนะครับสำหรับ Mazda CX-8 นะครับ ติดชุดลากเรือลากเจ็ตสกีลากบิ๊กไบค์ ขอบคุณครับ